OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เทียบค่าพลัง Endrick นะเวอร์ชันไหนโหดสุด ตัวล่าสุดเนี่ย เป็นตัว Showtime ฟรี Showtime ฟรี นะฮะตัวนี้ โอเค ถ้าเทียบกับตัวอื่นเหรอ Endrick เนี่ยติดฟีเจอร์มา 2 ครั้ง League Selection 1 Overall ใกล้เคียงกันหมดเลยเอา Fox in the Box เหรอ Fox in the Box เวลตัน 100 ไม่รวม boost เสริม ใช่ไหมใช่ ไม่รวม boost เสริม ถ้า boost เสริมน่าจะ101 Endrick นะ จบสกอร์หาช่องตัวล่าสุด ตัวเก่าที่เป็นฟีเจอร์เขียวเนี่ยหลักๆ ได้เลี้ยงบอลอย่างเดียว แล้วก็จ่ายบอลนิดหน่อย โอ้โห ล่าสุดดีกว่าแบบชัดเจนเลยอะนะมา ฟีเจอร์ม่วงที่เป็นสไตล์เดียวกัน มี boost ด้วยว่ะ 98 ว่ะ 98 ฟีเจอร์ม่วงคมกว่า นะฮะเลี้ยงบอลดีกว่า แต่ล่าสุดหาช่องดีกว่าค่อนข้างเยอะบวก6อะนะแล้วก็ได้ความโค้ง พลังการยิง แล้วก็ความเร็วตัวฟีเจอร์ม่วง ล่าสุดจะได้speed ต้น balance แล้วก็ stamina แต่บวกเยอะ โอเค ล่าสุดดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวเก่าก็ถือว่าเจ๋มอยู่นะ ก็ถือว่าเจ๋มนะ ยิงแรงแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมไม่ได้ต่างกันมาก มันบวกอยู่แต่มันบวกไม่เยอะนะมันบวกไม่เยอะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยบวกแน่นๆเลยนะครับผมเกมรุกบวก6ความโค้งบวก10อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคล่าสุดดีกว่า ตัวเก่าไม่แย่นะแต่ตัวล่าสุดก็ฟรีอ่ะแต่ก็ มันเล่นได้แค่หนึ่งคนต่อ ID ไงมันก็เลยบางคนก็ไม่ได้เล่น Endrick อะไรเงี้ยบางคนก็ไปนูนเยสหมดเหมือนผมเนี่ย ก็ไปนูนเยสก่อนเลย ID แรกนูนเยสก่อนเลย นะฮะ97เวอร์ชันนี้ไม่บวกเลยมาได้แค่ speed ต้น balance โอ้โห ล่าสุดดี นะครับ Endrick ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกัน Endrick เป็นสไตล์ deep นะเห็นเขาว่าโกงเหมือนกันนะยิงคมยิงแรงเหมือนกันนะมีความเร็ว นะต้องลองเล่นดูว่ะ ต้องลองเล่นดูนะสำหรับ Endrick โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.